How's God rest? My name is PewDiePie. ไม่เอาไม่เอาคนนี้ดีกว่า Hello everybody, my name is Markiplier. ไม่เอาเป็นกูดีกว่า <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกมทุกคนนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ casting game ที่พวกคุณไม่เคยคิดที่จะอยากดู แต่กูหรือผมก็ยังคงอยากเล่นนะครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับ เป็นเดือนของเทศกาลวันปล่อยผีนะครับ ในวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ นั่นก็คือ Halloween Day นั่นเองนะครับ ก็ในเดือนนี้นะครับ เป็นโปรเจกต์พิเศษที่ผมได้คิดค้นขึ้นมานะครับ นั่นคือผมได้ทำการแคสเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม ประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับ ต่อขอให้แนวนั้นเป็นแนวสยองขวัญตกใจนะครับ แนวน่ากลัวว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็ขอเชิญนะครับ พวกบรรดา Subscriber นะครับ แฟนคลับของช่อง Play Chelios หรืออื่นๆนะครับ แนะนำเกมแนวประมาณนี้เข้ามานะครับ ผมไม่ขอเน้นเนื้อเรื่อง เพราะว่าโดยส่วนตัวไม่เก่งภาษานะครับ แล้วก็ไม่สะดวกที่จะแปลด้วยนะครับ อยากเล่นแบบ โชว์เกลียนให้พวกคุณได้ดูนะครับ เป็นเทศกาลนะครับ ร่วมหลอนไปด้วยกันให้ครบทั้งเดือนเลยนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับ ประเดิมคลิปแรกด้วยเกม Five Nights at Freddy's ก็เป็นเกมนะครับที่ผมไป survey มานะครับ ได้ไปพบเจอนะครับกับช่อง Markiplier นะครับ เป็นฝรั่งหน้าตาดีคนหนึ่งที่เล่นเกมนี้นะครับ แล้วก็ ผมถูกใจอ่ะ ผมเลยจัดมานะครับ ก็มาเอาใจช่วยนะครับ ตัวผมดีกว่านะครับในการเฝ้า ทำงานเป็น Security นะครับ เป็นยามรักษาความปลอดภัยในร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งในการเฝ้ามาสคอตนั่นเองนะครับ ซึ่งร้านนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างผิดปกตินะครับ ก็เลยเราจะต้องมาเฝ้านะครับ ซึ่งมันตรงกันกับเดือนนี้นะครับ ตุลาคมผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ทั้งน้องๆ แล้วก็บรรดาพี่ๆที่เข้าศึกษาในระดับมหาลัยจะเริ่มปิดเทอมกันแล้ว และก็กำลังมองหางานพิเศษทำกันระวังนะครับ หลังจากที่คุณดู Five Nights at Freddy's เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระวังคุณจะเจอทีเด็ดแบบในคลิป โอเค ไม่พูดมาก เราไป continue นะครับ ผมเล่นค้างจากเดิมไว้นะครับ คืนที่ 3 เราไปต่อกันเลยดีกว่า เพราะว่าช่วงคืนแรก ๆ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ มาลุยกันเลย Hell yeah เที่ยงคืนของคืนที่ 3 นะครับ แต่เป็นคืนที่ 1 ของคลิปเนาะ เอาละมา ลุยกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เปิดกล้องดูนะมาสคอต3ตัวนะครับหมี 2 เป็ด 1 นะครับ เย็ดเย็ดเย็ด what the fuck you bitch เอาเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ ไม่คิดให้กูแนะนำตัวเลยเหรอใครก็ได้รับสายดิเชี่ยไม่รับแม่ตัดสายทิ้งสัตว์ <laughs> โอเค show stage นะครับเป็นห้องที่เก็บมาสคอตนะครับเก็บตุ๊กตาทั้งหมดเอ้ยเมื่อกี้เป็ดมันอยู่ตรงนี้นี่หว่า เป็ดไปไหนวะ พวกคุณได้ยินปะ เสียงเหมือนใครไอ้เหี้ยตกใจ ไอสัตว์เอ้ย ได้ยินปะ เสียงคลออ่ะเหมือนเปิดเพลงบรรเลงอะไรสักอย่างอ่ะ หุยขนลุกไอ้เหี้ย โอเคยังไงไอ้เหี้ยเป็ดหายอ่ะ ฮัลโหล ดักกี้ ปากนายดูแปลกๆนะดักกี้ โอเคเป็ด emo ไอสัตว์ <laughs> ดูดิทาตาดำโอ้ยโอเคโอเคเราไม่เล่นละเราไม่เล่นกับนายละโอเคป่ะโอเคป่ะ โอเคเราไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นคือเราก็แซวเล่นแหม emo ก็วงล็อกเหมือนกัน โอเคตอนนี้แม่งย้ายมาอยู่ cam 1B แล้ว แล้วมันจะมีอีกตัวนะครับที่อยู่หลังโรงละครนะครับมันชื่อ Foxy นะครับมันจะแบบนะมันจะมีทีเด็ดอะโอเค ไม่อยาก spoil ไม่อยาก spoil นะครับ ก็ยอมรับส่วนหนึ่งนะครับว่า ไปชมนะครับมาร์กิพลายมาคืนหนึ่งเต็มๆนะครับแล้วก็พอที่จะ รู้วิธีการเล่นนะครับ โอเค คุณยังเห็นหมีครบอยู่2ตัวนั่นแสดงว่า มันจะมีมาสคอตที่เดินเพ่นพ่านนะครับอยู่ในร้านเพียงตัวเดียวนั่นก็คือไอ้เป็ดเหี้ยนะครับ <laughs> โอเคเป็ดสีเหลืองนะครับดักกี้นั่นเองโอเคกล้องนี้จะใช้ไม่ได้นะครับกล้อง6โอ้เย็ดเย็ดเย็ด อยู่ดีๆมันก็เปิดไม่ติดนะครับ <laughs> อยู่ดีๆมันก็เปิดไม่ติดเลยนะครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่กล้อง7อ่ะโอเค นั่นแน่ จะเล่นซ่อนหากับเราใช่ไหมนาย ฮัลโหล หมียังครบอยู่ผมยังเห็นหมีครบอยู่นะครับ3ตัว2ตัวนะครับโอเค คุณได้ยินปะเสียงเหมือนคนเหยียบเสียงเหมือนคนกระทืบเท้าอะ เมื่อกี้ผมสาบานผมได้ยินเนี่ย โอ้ fuck you Oh shit holy fucking shit โอเคเป็ดไปแล้ว โอเคเป็ดไปแล้วไอเย็บเป็ด Let's eat กูจะแดกมึงเนี่ยแหละ ผมจะเกลียดเป็ดไปโดย ไปเลย มึงเป็นอะไรมากปะเนี่ยกับกูเนี่ย ทำไมมึงจะต้องมาอะไรกับกูด้วยโอเคขอบคุณครับ หมีไม่อยู่แล้วนะครับหมีไม่อยู่ในห้องนี้แล้วหมีอยู่ไหนโอ้ฟล็อกซี่ก็มาแล้ว โอเค โอเค yeah yeah ได้เลย <laughs> มันเป็นการบิวนะครับ มันเพื่อไม่ให้ตัวเองกลัวนะครับ เพราะพี่เบย์เคยบอกไว้ว่าความกลัวเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเองนะครับ ถ้ามนุษย์ไม่รู้จักกลัวนะครับ เราก็จะไม่กลัวเป็ดอีโมนี่นะครับ โอเค หน้าตามึงหลอนมากอะจริงๆยอมรับ ผมให้10กะโหลกนะครับสำหรับความกลัวในครั้งนี้ โอเค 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 ตี 2กับพลังงานอีก 56% นะครับ ผมต้องผ่านมันไปให้ได้ ต้องผ่านมันไปให้ได้ ใครหัวเราะวะ เพื่อนเล่นมึงเหรอ กูไม่ตลกนะเว้ย เพื่อนเล่นมึงเหรอ เป็ดหาย ไอ้เหี้ยเป็ดหาย โอ้ผมได้ยินเสียงบางอย่างเหมือนเป็นเสียงเพลง นะครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง โอเค เป็ดโดดมานี่แล้ว โอ้เย็ดเย็ดเย็ด ปิดรอเลยสัตว์ ผ้าม่านถูกเปิดแล้ว ตัวอะไรอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมมองไม่ออกนะครับว่าตัวอะไร จิ้งจอกเหรอ โอเค ไม่เล่น ไม่เล่น ไม่เสี่ยงแล้วกันนะครับ ไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ โอเค ผมได้ยินเหมือนเสียง บางอย่างนะครับ โดนกระทบเหมือนแบบ หลอนไว้เหี้ย <laughs> แม่งเอ้ย Holy fuck ช่วยเร่งเวลาหน่อยได้ไหมอ่ะ <laughs> สัตว์ใครมีเทรนเนอร์วะกูซื้อต่อ โอ้ย โอเคตี 3แล้ว <laughs> ไปสักทีเถอะ เสียงอะไรอะ อยู่ทางด้านหูซ้ายผมเมื่อกี้ เสียงอะไรก็ไม่รู้ อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้เฮ้ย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  ใครเปิดเพลงอะไรอะ ไม่ต้องมาอินดี้กับกูกูเกลียด ไม่เอาไม่เอาไม่ no ไม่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  เป็ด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 มีอยู่นี่มีอยู่นี่รีบไปปิดก่อนไอ้เหี้ยเปลืองไฟโอ้ shit โอ้ เป็ดไปแล้วเป็ดไปแล้วโอเคมันคงไม่ซ้ำรอยเดิมนะ เป็ดอยู่ไหนครับ โอ้ shit โอ้ fuck เอาละ ตี 4แล้วเว้ย ต้องผ่านมันไปให้ได้ต้องผ่านมันไปให้ได้ต้องผ่านมันไปให้ได้ ต้องผ่านมันไปให้ได้เนาะ เอาล่ะฟ็อกซี่ก็ค้างอยู่อย่างนี้ไม่ไปไหนเลยไม่ต้องมาอะไรดีแล้วนะครับนะโอเคปะ เราแค่ทักนายนิดหน่อยนะครับไม่ต้องมาอะไรดีแล้ว 14% 14% กับตี 4ทันไม่ทันทันไม่ทัน โอเคเชิญรับสลิปได้ที่ช่อง3นะครับเฮ้ยเหี้ยตกใจ จะไป MK แล้วผมจะไม่กินเป็ดอีกต่อไปนะครับผมจะเกลียดเป็ดทุกตัวผมจะเกลียดสีเหลืองผมจะเกลียดการเฝ้าดูกล้องนะครับผมเกลียด CCTV ผมเกลียด เสียงว้าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคลิปนี้นะครับผมเปิด ตัวเลยแล้วกันนะครับว่าผมต้องการสปอนเซอร์หลักใจดีนะครับมาสนับสนุนในคลิปของผมนะครับไม่ว่าจะเป็น GTA หรือโปรเจกต์ต่างๆนานานะครับลองเสนอลองส่งอีเมลหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาคุยกันนะครับโอเคตามนี้นะครับแล้วโปรเจกต์นะครับเดือนสยองขวัญตุลาคมทมิฬนะครับกับ Five Nights at Freddy's คลิปแรกคงมีเพียงประมาณเท่านี้ถ้าพวกคุณถูกใจกด sub นะครับแล้วกดแชร์ไปให้ Workpoint นะครับให้คุณริวจิตสัมผัสและคุณเจนยานพาหนะได้เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อให้เขาพิสูจน์ว่าจะมีพลังงานอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับโอเค ในส่วนวันนี้คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงคลิปหน้าเจอกันเร็วๆนี้กับโปรเจกต์Horror October Five Nights at Freddy's โอเค Subscribe ด้วย Bye.